สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนก็จะมาแนะนำพระสายบ้านนะครับ ใกล้ชุมชนแถบอีสานบ้านเรานี่แหละครับนะครับแหมมีพี่ๆมีพี่ท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์บอกว่าขอสนับสนุนช่องในการกดเข้ามารับชม เพราะว่าชอบที่จะเผยแพร่บารมีพระสายบ้านจังหวัดอุบลยโสเนี่ยผมก็มีความดีใจนะครับ มีความดีใจที่พี่ๆให้ความสนับสนุนในการกดเข้ามารับชมแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะครับ ผมก็เนี่ยก็อยากจะผลักดันพระเกจิคณาจารย์บ้านเรานะครับ ที่อาจจะยังไม่เข้าถึงสื่อหรืออาจจะท่านอาจจะมรณภาพไปแล้วหรือยังไงล่ะ ก็อยากจะมาเผยแพร่ให้รู้จักประวัติเรื่องราวร่วมกันนะครับ ถึงแม้ช่องผมจะเป็นช่องเล็กๆ คนดูหลักร้อย แต่ว่าก็เชื่อได้ว่าพี่ๆก็เข้ามากดรับชมเนี่ยผมดีใจแล้วก็ขอบคุณมากครับ <laughs> นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าปาฏิหาริย์ครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้เนี่ยจะนำเหรียญบางตอนะครับ เชื่อว่าเป็นเหรียญบางตอ ที่สาเหตุจะเป็นอย่างไรนะครับ และเกจิคณาจารย์ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ท่านผู้นี้คือพระครูโกศลธรรมพินิจนะครับ อดีตเจ้าคณะตำบลหนองเหล่านะครับ อดีตเจ้าวาดวัดเดือยไก่ บ้านเดือยไก่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี หรือหลวงปู่ผาโกสโลนั่นเองที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วหลายคลิปมากนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องการฟันกันแล้วไม่เข้านะครับ พระ รูปนี้เนี่ยเป็นพระที่มีอภิญญาญาณอย่างสูงนะครับ มีอภิญญาญาณอย่างสูงในเรื่องของการหยั่งรู้นะครับหยั่งรู้แสดงให้ผมเห็นถึง 3 ครั้ง ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ให้พี่ๆถ้าว่างก็กดรับชมย้อนหลังให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไว้ในลิงก์ในคอมเมนต์แรกนะครับ ว่าท่านหยั่งรู้เรื่องอะไรและท่านมีคุณวิเศษอย่างไรนะครับ ปาฏิหาริย์นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้ไม่พูดเยอะ <laughs> นอกเรื่องนะครับปาฏิหาริย์สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เนี่ยผมขอพูดก่อนนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกวัดบ้านเดือยไก่นะครับ วัดบ้านเดือยไก่เนี่ยก็คือวัดที่เป็นวัดบ้านเกิดของท่านนะครับ แต่ก่อนท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองเหล่า แต่เมื่อท่านชราภาพบ้างแล้วท่านก็เลยกลับมาอยู่กับลูกหลานของท่านนะครับ ก็คืออยู่ที่วัดบ้านเดือยไก่นะครับ ก็เลยเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดบ้านเดือยไก่ ฉลองอายุ 88 ปีนะครับแม่เลขงามนามมงคลจริงๆนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมาก แล้วก็ พุทธศิลป์ของเหรียญนี้เหมือนหลวงปู่มากที่สุดนะครับ ผมขอพูดเลยนะครับ ขอชื่นชมผู้สร้างนะครับ เหมือนมากนะครับ เนี่ยอาจจะมาเปรียบเทียบเลยนะครับ นี่จะเปรียบเทียบหลวงปู่เลยนะครับ เหมือนจริง ๆ นะครับ เหมือน เป็นเหรียญที่เหมือนมีพุทธลักษณะที่เหมือนหลวงปู่มากนะครับนะครับ เหมือนมากจริง ๆ นะครับ ส่วนรอยขีดๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่เห็นรอยขีดเนี่ย ไม่ใช่รอยตำหนิอะไรนะครับ ผมให้ท่านจารให้นะครับ ผมไปหาท่านบ่อยเลยให้ท่านจารให้ เนื่องจากได้ยินกิตติศัพท์ของเหรียญนี้นะว่า เป็นเหรียญที่เหนียวจริง ๆ และฟันกันไม่เข้านะครับ ตามเรื่องราวเนี่ยก็คือว่ามีวัยรุ่น วัยรุ่นเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันในงานหมอลำนะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนี่มาแชร์กันเกี่ยวกับประวัตินะครับสายเหนียวจริงๆนะครับหลวงปู่ผานะครับ ฟันกันแล้วมันไม่เข้าครับ ฟันเอาอะไรฟันเอามีดบางตอครับฟันกันนะครับพี่ๆน่าจะทราบว่ามีดบางตอนี่มันทั้งคมทั้งหนักขนาดไหนนะครับกระดูกหมูนี่ยังแตกนะครับ ฟันแล้วไม่เข้านะครับใช้มีดบางตอนะฟันกันไม่เข้า เหรียญนี้ก็เลยมีฉายาว่าเหรียญบางตอนะครับก็คือใช้มีดบางตอนะฟันไม่เข้าอันนี้ใช้วิจารณญาณนะครับพี่ๆใช้วิจารณญาณนะครับ <laughs> ผมไม่มีเจตนาจะลบหลู่หลวงปู่นะแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะมาสร้างกระแสแต่ประการใดแต่มันมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นจริงๆผมก็เลยนำมาถ่ายทอดนะครับนำมาถ่ายทอดให้พี่ๆหากชอบหากศรัทธานะครับเข้าไปดูที่กลุ่มพระของหลวงปู่ก็ได้นะครับซึ่งผมไม่ได้มาโฆษณาขายเหรียญนี้นะครับผมไม่ได้ขายนะครับ <laughs> แต่จะมาเล่าประสบการณ์นะครับเอาว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับหากชอบก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มชื่อกลุ่มศรัทธาหลวงปู่ผานะครับและกลุ่มหลวงปู่ผาโกสโลที่มีกลุ่มพระท่าน2กลุ่มใน Facebook ก็สามารถเข้าไป search เข้าไปเช่าบูชาได้นะครับคนใช้เนี่ยมีประสบการณ์จริงๆนะครับในพื้นที่เนี่ยเขาจะยอมรับกัน ผมได้ยินเรื่องราวนะครับ ผมได้ยินเรื่องราวก็เลยให้ท่านจารให้นะครับท่านก็จารใช้เหล็กจานนะครับจารขีดไว้ที่ข้างหูของท่านนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มขลังตามความเชื่อของผมนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆนะครับเหรียญอาจจะเป็นเหรียญเกลียวเชือกนะครับเหรียญเกลียวเชือกหน้าตรงแล้วก็ท่านจะมีคด เชื่อว่าเป็นคดที่อยู่ด้านหน้านี้จะเป็นมีคุณวิเศษในการหยั่งรู้ซึ่งผมก็ได้ไปประสบพบเจอมาจริงๆนะครับพี่ๆนะครับ นี่เป็นเหรียญที่สวยมากจริงๆนะครับนี่ครับยังเดิมๆอยู่เลยนะครับผมก็เลยนำมาให้ชมกันนะครับหลายท่านอาจจะ เล่นพระสายกลางเนาะสายหลักของระดับประเทศเนี่ยสายเหนียวต้องเป็นแสนเป็นล้านอะไรประมาณนั้นนะครับเกจิดังๆนะครับแต่ผมก็อยากจะให้ ถ้าอยู่ในเขตจังหวัดอุบลม่วง30นะครับก็ลองมองย้อนกลับมานะครับแม่ท่านมีคุณวิเศษจริงๆนะครับเป็นพระที่เจริญชาติมีอายุมากเป็นพระที่เจริญคุณมีพรรษามาก99 ปี 79 พรรษานะครับหลวงปู่ผาโกสโลท่านไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเป็นพระบ้านเราที่เป็นช้างเผือกที่อยู่ในป่าจริงๆนะครับผมสุดที่จะพรรณนานะครับผมไปกราบท่านเนี่ยหลายครั้งท่านนะครับยิ้มรับเราทุกครั้งนะครับใช้คำตัวแทนว่าตัวเองว่าพ่อเลยนะครับ ได้หมากมาฝากพ่อบออย่าลืมพ่อเด้อพันวาสันนะครับ เสียงท่านก็ เสียงใหญ่มีมหาอำนาจมากจริงๆนะครับหากใครได้ไปสัมผัสนะครับท่านก็มีชื่อเสียงในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมก็นำเรื่องราวเฉพาะรุ่นนี้เหรียญนี้นำมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นเหรียญ บางตอนะครับก็คือประสบการณ์ฟันกันแล้วไม่เข้านะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอาไปลองนะครับพี่ๆ <laughs> นะครับไม่ใช่ว่าอาจจะเอาไปลองแต่ว่า แล้วก็ที่พูดนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมาลบหลู่หรือจะมาสร้างกระแสแต่ประการใดนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับนะผมก็เลยนำมาออกคลิปให้พี่ๆที่สละเวลาเข้ามารับชมเนี่ยได้รับทราบเรื่องราวได้รับรู้เรื่องราวสำหรับพระครูโกศลธรรมพินิจหรือหลวงปู่ผาโกสโลนะครับเกจิผู้เรืองเวทมากที่สุดองค์หนึ่งแห่งจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอม่วง30นะครับ และท่านก็เป็นพระนะครับที่เป็นผู้จุดผู้ดับเทียนชัยนะครับในการพุทธาภิเษกน้ำมุรธาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับถือว่าเป็นพระที่แก่พรรษาแล้วก็มีวิทยาคมเข้มขลังถึงได้รับเลือกนะครับถึงได้รับเลือกให้เป็นพระผู้ดับเทียนชัยนะครับ เอ๊ะดับหรือจุดนี้ผมจำไม่ได้แต่ผมขออภัยในข้อมูลแต่ว่าท่านเป็นผู้ร่วมพิธีนะครับเป็นผู้น่าจะเป็นผู้ดับเทียนชัยนะไม่ดับก็จุดนะครับอันนี้ผมมันมีภาพมีคลิปชัดเจนนะครับคือต้องเรืองเวทมากที่สุดแหละนะครับถึงทางจังหวัดอุบลถึงได้คัดเลือกท่านในการทำพิธีเกี่ยวกับเทียนชัยในการพุทธาภิเษกน้ำมุรธาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 10นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับพระรูปนี้ไม่ธรรมดานะครับ หลวงปู่ผาโกสโลโอเคนะครับพี่ๆผมก็นำมาเล่าประวัติสำหรับเหรียญรุ่นนี้เท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพี่ๆขอบคุณมากจริงๆนะครับผมม่อนสุปกรณ์นะครับก็ขออาราธนาเอาบารมีของหลวงปู่ผาโกสโลนะครับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระนักพัฒนานะครับผู้เรืองเวทรูปหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีจงอภิบาลรักษาปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านขอให้แคล้วคลาดบ่วงมารพยันตรายทั้งหลายขออย่าได้มาก้ำกายนะครับ ขอให้สำเร็จคิดสิ่งใดสมมุ่งความมุ่งมั่น ตามความปรารถนาสวัสดีครับ